บี้ เดอะสการ์เคยเกือบจะเลิกทำยูทูปแล้ว พี่บี้ได้ทำยูทูปตั้งแต่เรียนอยู่ปี 2 เพื่อให้เพื่อนๆหายเครียดในช่วงสอบ จนพี่บี้เรียนจบได้ออกมาทำงานประจำที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ทำได้อยู่1 ปีเลยตัดสินใจลาออกจากงาน เพราะตอนนั้นเองพี่บี้เริ่มมีชื่อเสียงบ้างแล้ว แต่พอลาออกจากงานมาทำ YouTube เต็มตัวกลับไม่เป็นแบบที่หวัง นั่นคือคนติดตามเท่าเดิมแถมยอดวิวลดลง จนพี่บี้เองได้ตัดสินใจจะเลิกทำ YouTube แล้วกลับมาทำงานประจำอีกครั้ง และตอนนั้นเองก็ได้มีคนส่งคลิปหนึ่งเข้ามา นั่นก็คือเพลงกังนัมสไตล์ซึ่งให้พี่บี้ทำล้อเลียน พี่บี้ได้ตัดสินใจทำคลิปนี้ และคลิปนี้เองก็ได้เปลี่ยนชีวิตของเขา เพราะภายในเวลาแค่ไม่กี่วัน ยอดวิวก็เกิน 300,000 จนทำให้ชื่อของบี้ เดอะสการ์เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ตอนนี้เองก็มีสปอนเซอร์และรายได้เข้ามามากมาย จนได้กำเนิดบริษัทเดอะสกาฟิล์มและมีสโลแกนประจำช่องว่า แค่เห็นเพื่อนๆยิ้ม ผมโคตรมีความสุขเลยอ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรทิ้งคอมเมนต์ไว้เลย